สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่าน เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาลงลูกรังครับ คลิปที่แล้วเราลงดิน ก็รถพ่วงวิ่งมาให้เลยครับ ลูกรัง อ้าว ยก อีก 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 ไป ไป ยก คลิปที่แล้วเราลงดินครับ เยอะ คลิปนี้เรามาลงลูกรัง เอา ให้เขาไปปลดลูกก่อนครับ เอา คิวต่อไปก็ตัวแม่ครับ มาแล้ว ปลดลูกออกแล้วก็ต่อไปก็ตัวแม่ครับ ถอยมาลูกพี่ ยก หน้าไป ไป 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 ยกหมดเลย อ้าว อ๋อ หมดแล้ว นี่ครับ ลงลูกรัง สนั่นหวั่นไหว โอ้ คนขับรถพ่วงทำไมร่างกายแท้ <laughs> เอา ดูเขาถอยเข้าต่อพ่วงครับ นี่ เข้าแล้ว ฝีมือจริง
คลิปอยู่กับป๊อปอาย
<laughs> รถมันพ่วงปี ราดูหอย เบน เรียบร้อย ចេញទៅនោះលើតបាន បាទ อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ